สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ส่งกำลังใจ คุณหญิงแมงมุม เสธ.ดอลลาร์โพสต์ภาพ คุณหญิงแมงมุมเข้าโรงพยาบาล ลั่น วันนี้หนัก คนบันเทิงส่งใจเพียบ เสธ.ดอลลาร์ล่าสุดได้ออกมาโพสต์รูปภาพของคุณหญิงแมงมุม หลังเข้าโรงพยาบาล คนบันเทิงแห่ส่งกำลังใจเพียบ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักสุดประทับใจสำหรับหม่อมราชวงศ์ศรีคำรุ้งยุคลรัตตกุล หรือคุณหญิงแมงมุม ที่ต้องเผชิญกับอาการป่วย แต่ยังได้กำลังใจจากชายคนรักเป็นอย่างดี ในการช่วยรักษาอาการป่วยชั้นดี อย่างพลตรีพัฒน์รัตตกุลหรือเสธ.ดอลลาร์ทำให้มีแรงสู้กับโรคร้ายต่างๆ และคอยดูแลเอาใจใส่ อย่างไม่ขาดตกบกพร่อง ชนิดที่ว่าบางคู่ยังทำให้กันไม่ได้เลยทีเดียว ล่าสุดทางด้านเสธ.ดอลลาร์โพสต์รูปภาพ คุณหญิงแมงมุมเข้าโรงพยาบาล โดยทางด้านเสธ.ดอลลาร์ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมเอาไว้ว่า วันนี้หนัก ฟอกไต ตามด้วยเข้าห้องผ่าตัด ฉีดยาเข้าจอประสาท ตามด้วยผ่าตัดเย็บแผลกดทับ ซึ่งเป็นมา 2 ปีแล้ว #TruthGirl หลังจากที่เสธ.ดอลลาร์ได้ออกมาโพสต์รูปภาพ ต่างก็มีเหล่าคนบันเทิงแห่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันเพียบ ไม่ว่าจะเป็นทาทายัง กะละแมพัชรศรี แอรินยุกตทัศน์ โต้งทูพี บุ๊กโอลีฟ และคนอื่นอีกมากมาย ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ